เอ่ย เมืองบ่อโพ แผ่นดินของพ่อข้า ทหารกล้าคุ้มครองป้องรักษา น้ำใต้โพ มากล้น ไหลออกมา พ้องประชาทั้งหลายได้ต้ม เกลือ เอ่ย เกลือที่ได้ใช้เป็น เสบียงส่ง หมายดำรง คงไว้ได้ช่วยเหลือ รวมพลังหาทุนไว้ จุนเจือ เป็นบ่อเกลือสืบสานนับพันปี
บ่อเกลือพันปี ตำบลบ่อโพ อำเภอนครไทย